เลิกดีมีชัยไว้กับครึ่ง ยกพระประธานขึ้นหอสวดมนต์วัดบ้านหนองหินตำบลบ้านสระอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี อาทิตย์ขึ้นตรงพอดีเลย พอดีทรงกฎพอดีเลยอ่ะ
ไม่ติดละ
ต้องต้องประคองระวังหลังคานิดนึง ดันได้ แสงมันยัง แสงมันยังตา
ไปมาได้เรื่อย มาเรื่อย เดี๋ยวเขาบอกมึงไม่คิดจะยกเขามั้งเลยไง ให้ได้ใกล้
อ้าววางได้แล้ว
อ๋อวาง
ง่ายแท้ โอ้ถ้าคนไม่ไหวหรอกขึ้นกระไดยาก
อ๋อ
อายุขาเขาจะต้อนจะหักไหม ยกอย่างเงี้ย ยกอย่างงี้กูจะยกไม่ไหวมันติดกันนะ
ล้างมันไม่หนัก แล้วก็ตอนยกขึ้นมาความง่ายเลย ง่ายนอน
นอน
ไม่นอนก็คว่ำมา
นอนกอดคอ
แต่แต่ย้อนจะไปจับนะ ย้อนนะถอดได้ไม่ได้ ตี เพราะว่าเพราะที่เกิดเข้าหัว นั่นแหละครับได้ได้ได้จำหลวงนะเพราะว่าได้ได้ตีไว้ไม่ได้เชื่อม
ได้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  ได้ยกไปก่อน
เดี๋ยวมันก็
ยกมาได้
ของเนี้ยลงไป
เอียงไป
เอาไปเลย
นะโอ้นะ
ทำมือให้ได้ทั้งผ้าแล้วก็ดันไป อ้าว เออ ตอนยกกันห้าเราไปนั้น
ง่ายเลยง่ายได้ไหม
ง่ายได้ แต่ ไม่หักไม่หักขาไม่หัก
เชือกเนี่ย ง่าย เดี๋ยวยืมพาก่อน
ไม่เป็นไร
ล็อกต้องขาเนี่ย พาทำไมข้ามอย่างเงี้ยเออก็นั่นเดี๋ยวว่าสิ พ่อเอา พาเขา มันยาว ยกตรงเนี้ยมันยาว เฮ้ยมันได้ ขาซ้าย ต้องขาเนี่ยไปเนี่ย แล้วยกง่ายๆเลยเนี่ยเนี่ยขาแบบนี้ ลองลองใช้ที่รอบๆเนี่ยมันจะน่าจะเบา
นะถ้ารอบๆยกเสียนชนเปล่าโยม เสียนจะชนเนี่ย เดี๋ยวชนชนเสียนพระ
แล้วก็ดันไปดันไป
ตอนยกตอนยกตอนยก
ไม่อยากสักที
เขาง่ายปะ
หงายหงาย
ยกข้างจะยก
เอาลองมือเอาลองมือ ข้างล่างนะใส่ยกข้างล่าง
ไม่ลองทำร้านมันไหมมันยกยกมาได้เราลองทำร้านเราหนักไม่ได้ ลองลองวัด
ได้เปล่าได้ปูนป่ะนะ
ได้ไหม ขยับได้ไหม
ง่ายมาประกอบเราช่วยกันยกมาได้ ไปลงเลย ไปเดี๋ยวจะไปยกยกยกตรงแค่นั้น มันเก็บมากัน
นั่นเลย
ยกไม่ได้หรอกรัก นิมนต์เขาที่จะเบาๆเขายกไปเลยยกไปเลยวางแล้ว
เฮ้ขึ้นไป
หนักเปล่า ทางผู้ใหญ่อะ
หลุมนะ
หลงนะ
หลุมนะ
ไม่หนักหนักนี้
ใหญ่กว่ามั้งเข้าตรงนี้แล้ว
หมุน ลอยหน่อยลอยหน่อย เดี๋ยวลองก่อนลองก่อนลองก่อนยกก่อน ยก วางเอาลูดไปก่อนอายก สาธุ อ่าเอาคันนี้เลื่อนขยับได้ นิมนต์มาก่อนกัน ชาก้าสเวตอะ ยมแดง เอาเอาสเวตก็ตรงตรงวางกลางอะเสามันเป็นกึ่งกลางอะ เอาสเวตมาก่อนนี่โยม เดี๋ยวมันเข้าได้ป่ะ
แต่ยกก่อนดีกว่าจะใส่เลยมันเป็นยก
อ๋อ
ยกก่อนใส่นะ
ดันไปเลยนะเสาระหว่างกลางอยู่แล้ว ไม่ติดไม่ติดคนเดินได้คนเดินได้ เอาคนเดินได้
ยังครับไปนิดหน่อย
ยัง ไปซ้ายอีก
ไม่ต้อง
ลองโยมโยมลองดูเดี๋ยวผม ลงมา
ได้หน่อยหน่อย พอพอ
พอพอพอ
มา
เอาให้ได้ที่ดูให้ดีเอาขนออกก่อนดิ โอ้โหไม่ขึ้นเลย ไม่มีอะไรหลอกเลย
ต้องต้อง
มันจะเอียง
ดึงไปทางเหนือ สามเซนได้ไหม อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร สามเซน
เดี๋ยวอะไรพี่เอาที่ใส่กันก่อนทีเดียว
เออต้องเอา
ขยับนิดเดียวมันขยับนิดเดียวมันขยับเดียวแหละ ได้รู้ว่าได้ไม่ได้ เข้าเข้าข้างล่างครับ
ท้องนั่งท้อง
เข้าล่างได้
หมดแล้ว
ไม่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 เข้าเข้ามาเป็นตรง ข้างหน้าเดี๋ยวติดเข่า
ไปเตี้ยก่อน
อ่าเปียะ ไปทางไหนอ้าวคนดูผมว่า ผมว่าไปทางเหนือประมาณห้าเซน ไปทางเหนือประมาณห้าเซนนะโยมทำกึ่งกลางเสาอะ
มันบิดมันบิดด้วย
มันบิดด้วย
ยกให้ลอยๆ ไอ้ยังยังไม่ไปเลย
พอ บิดหน่อย
บิดบิดถอยหลังไปบิดถอยหลังไป บิดแทบนี้บิดแทบนี้แค่บนนะ แค่บนอย่างเดียว
อะไรพอแล้วครับ
อ้าวโอเคเลย ไปแล้ว สาธุหลวงพ่อ ตอนนี้พระบนศาลาเจ็ดองค์ ตรงไหมโยม ตรงแล้ว
ไม่ทัน โอ้โหต้อง